สำหรับข่าวนี้ที่โด่งดังในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะนั่นก็คือเมื่อสุนัขตัวหนึ่งนะคะได้วิ่งไปแล้วก็ปรากฏว่าไปช่วยเหลือชีวิตของทารกแรกเกิดนะคะที่ถูกคุณแม่ใจร้ายทิ้งเอาไว้ในถุงขยะค่ะและปรากฏว่าเจ้าสุนัขตัวนี้นะคะก็ไปคาบถุงขยะดังกล่าวกลับมาให้เจ้าของที่บ้านเจ้าของที่บ้านก็เลยทำการช่วยเหลือหนูน้อยคนนี้จนรอดชีวิตมาได้นะคะเราไปดูกันค่ะนี่เลยน่ารักมากๆนะคะเป็นสุนัขไทยพันธุ์บางแก้วนะคะลูกผสมพันทางค่ะตัวนี้ชื่อว่าเจ้าปุยนั่นเองนะคะเป็นเพศผู้อายุ2 ปีน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยทำความดีค่ะแบบที่มนุษย์เราเนี่ยคาดไม่ถึงเลยนะคะก็คือไปคาบถุงพลาสติกสีขาวจากกองขยะข้างทางในเขตตำบลศาลาลอยอำเภอท่าเรือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอามาไว้ที่หน้าบ้านเจ้านายของตัวเองละค่ะจนลูกสาวของเจ้าของบ้านนะคะปรากฏว่าก็เข้าไปพบเห็นเข้าภายในถุงมีเด็กทารกแรกเกิดอยู่นะคะเพศหญิงยังมีชีวิตอยู่แต่ว่ามีสายสะดือแล้วก็รกติดอยู่ด้วยสภาพอ่อนแรงค่ะลำตัวก็เริ่มเขียวแล้วนะคะก็เลยมีการนำส่งโรงพยาบาลท่าเรือแล้วก็แพทย์ได้เร่งให้ความช่วยเหลือชีวิตนะคะด้วยการให้ออกซิเจนแล้วก็พบว่าเด็กทารกแรกเกิดนั้นน้ำหนัก 2,200 กรัมนะคะเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดด้วยอายุครรภ์ก็น่าจะประมาณ7 เดือนครึ่งเท่านั้นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทารกคนนี้ก็ได้มีการส่งตัวไปรักษาต่อแล้วที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะก็เชื่อว่าน่าจะปลอดภัยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยไปดูที่บรรยากาศของบ้านเจ้าปุยกันบ้างนะคะกลายเป็นสุนัขฮีโร่นะคะชื่อดังไปเรียบร้อยตลอดทั้งเมื่อวานนี้นะคะที่ตกเป็นข่าวก็มีผู้คนค่ะเดินทางมาหามันเป็นจำนวนมากเลยนะคะมีสัตวแพทย์แล้วก็กิ่งกาชาดอำเภอท่าเรือนะคะไปมอบใบประกาศยกย่องเจ้าปุยสุนัขแสนรู้สุดยอดฮีโร่ช่วยเหลือเด็กทารกรอดตายนะคะให้กับนายกำเนิดทองมากนี่แหละค่ะคุณพี่คนนี้เป็นเจ้าของนะคะนอกจากนี้นะคะนายชัดตลาดไทยมีการมามอบเงินสดด้วยจำนวน 10,000 บาทนะคะเอาไว้ให้ซื้ออาหารเลี้ยงเจ้าปุยค่ะรวมถึงนายวิทิตปิ่นนิกรนายอำเภอท่าเรือนะคะก็ไปสั่งทำปลอกคอหนังและก็ยังมีเหรียญนะคะเพื่อชมเชยในการทำความดีแล้วก็ความฉลาดแสนรู้เป็นรางวัลให้กับเจ้าปุยสุนัขฮีโร่ตัวนี้ล่ะค่ะ นี่แหละค่ะเขาถึงบอกว่าสุนัขนั้นเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์นะคะเห็นด้วยจริงๆเลยนะคะโดยเฉพาะเจ้าปุยตัวนี้แหมเห็นแล้วก็ชื่นใจอยากจะแสดงความยินดีกับฮีโร่ตัวน้อยตัวนี้ตามไปด้วยอีกคนนึงเลยค่ะ